ครับขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมนะครับ ทั้ง 26,000 กว่าท่านแล้วในไลฟ์นี้นะครับ ผมได้อัญเชิญเหรียญสำคัญเป็นเหรียญที่สุดนิยมมากๆ และเป็นยอดฮิตตลอดกาลและเมื่อถามหาเหรียญนี้ราคาและมูลค่าไม่ต้องพูดถึงนะครับ ยิ่งมีรอยจารและตอกโค้ดสำคัญนะครับ อยู่ใต้ฐานแบบนี้ผมคงไม่ต้องอธิบายว่า ราคาและมูลค่าเล่นหาเป็นอย่างไร เพราะว่าราคาเหรียญนั้นสูงมากจริงๆนะครับ ในช่องเรามีหลายเหรียญและเหรียญนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่เป็นเนื้อนวโลหะที่ชัดเจนมากๆ ซึ่งด้านหน้าประทับรูปองค์บุรพาจารย์นะครับ พระเทพวิทยาคมเถระหลวงพ่อคูณปริสุทโธประทับนั่งขัดสมาธิบนอาสนะเต็มองค์นะครับ ที่เปี่ยมด้วยเมตตามหาบารมีนะครับ แล้วก็มีอักขระจารหรือจารึกอยู่นะครับส่วนด้านบนเหรียญและโค้งไปตามแนวเศียรของหลวงพ่อนะครับ ด้านล่างตอกโค้ดสำคัญใต้อาสนะแล้วจากนั้นก็ความหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ เหรียญนี้ไม่ใช่เนื้อทองแดงนะครับ FC เป็นเหรียญเนื้อนวโลหะโลหะผสมหลายชนิดครับเห็นแค่นี้แล้วผมคงไม่ต้องพูดไม่ต้องอธิบายว่า เข้มขลังมากขนาดไหนนะครับ เอาละครับพลิกไปชมด้านหลังนะครับ ตัวหนังสือคมชัดชัดเจนในรายละเอียดมากๆครับมีอักขระยันต์ตรงกลางจากนั้นก็ความรุ่นสร้างบารมี 219 วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นสุดยอดแห่งพระเครื่องมงคลสำคัญของช่องเรา อีกหนึ่งรายการในเช็ครายนี้ผมคงไม่ต้องอธิบายนะครับ ว่าเหรียญขององค์หลวงพ่อนั้นเป็นสุดยอดมากขนาดไหน เพราะเป็นเหรียญนิยมมากๆ และราคามูลค่าผมไม่ได้ตั้งราคาเปิดไว้นะครับ เพราะผมยังปิดเช่าเนื่องจากเป็นพระประจำตัวผม อีกหนึ่งองค์นะครับและเป็นสุดยอดแห่งวัตถุมหามงคลอย่างยิ่งในเวลานี้ และสุดยอดแห่งความนิยมนะครับ ถ้า FC ท่านใดอยากเช่าบูชาให้ติดต่อผมโดยตรงนะครับให้ติดต่อผมโดยตรง ว่าจะให้ FC เช่าบูชา แต่ต้องเรียนว่าราคาและมูลค่านะครับ ค่อนข้างจะสูงมากจริง ๆ นะครับ แต่ถึงสูงอย่างไรนะครับ FC เราหลายท่านก็ยังเช่าบูชา เพราะว่าด้วยความศรัทธานะครับ FC ดูช่องเราแล้วสบายใจนะ สามารถที่จะดูได้ สามารถที่จะนะครับได้เห็นองค์พระจริง ๆ ที่ผมรีวิวนะครับ เห็นแค่นี้แล้วคำตอบมันชัดอยู่แล้วในรายละเอียดนะครับคำตอบชัดเจนอยู่แล้ว ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมในทุกไลฟ์ที่ผมได้ทำเช็คไลฟ์นะครับ ขอบารมีขององค์บุรพาจารย์พระเทพวิทยาคมเถระปราชญ์แห่งที่ยอดสุดพระเจ้าแห่งด่านขุนทด และเทพเจ้าแห่งเมืองนครราชสีมานะครับองค์หลวงพ่อได้โปรดคุ้มครองป้องกัน FC ผมทุกท่าน ให้แคล้วคลาดปลอดภัยมีบารมีมากๆดังชื่อเหรียญรุ่นสร้างบารมีนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับขออนุญาตปิด stream ไลฟ์นี้นะครับ